ท่านเศรษฐาเนี่ยจะถูกใครขอร้องมาก็แล้วแต่จะเป็นท่านทักษิณท่านยิ่งลักษณ์หรือว่าท่านเสรีพิสุทธิ์ไปบอกว่าถอนให้แล้วอะไรเนี่ยนะครับ มันยังไงก็ต้องสอบนะครับส่วนสอบแล้วมีความปรากฏยังไงก็ต้องส่งมีความเห็นส่งถ้าเห็นว่า ทำผิดใช่ไหมฮะมาตรา28วงเล็บ1เนี่ยนะครับก็ต้องส่งอัยการหรือปปช.มาฟ้องเอง
เนี่ย
ก็ มันก็อย่างที่ทางเห็น ท่านเสรีไปคุยกับท่านบรรณวิทย์อยู่แล้วเนาะแล้วก็ที่คุณโจ๊กก็อธิบาย
ครับ ครับ ครับ
คือ ไอ้ข้อความมันก็เข้าใจไม่ยากนะคือการตั้งผบ.เนี่ยมันต้องตั้งอาวุโสก่อน
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้ว
อืม
ครับ
ก็เป็นอาวุโสที่มีอะไรนะ มีความรู้ความสามารถนะด้านสืบสวนสอบสวนอะไรพวกนี้ นี่ในข้อความที่ ท่านเสรียื่นไปเนี่ย ผมก็ทราบอยู่เพราะว่าก็ได้พูดคุยติดต่อกันอยู่นะท่านก็เทียบตารางเทียบอะไรท่านก็เอกสารท่านก็เยอะให้ตัวทนายมอบอำนาจไปยื่น
ครับ
ดังนั้นไอ้ที่ท่านบอกว่าท่านถอนเนี่ย ว่า ขอเอ่ยชื่อแล้วกันท่านทักษิณกับท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ขอมาท่านก็บอกขอก็ให้เพราะคนคุ้นเคยกันแต่ว่ามันไม่มีผล
อื
ใช่ไหมฮะ
ม
แต่ไอ้คำว่าไม่มีผลที่ท่านเสรีวิสุทธิ์พูดเนี่ยว่าไอ้อาญาแผ่นดินเนี่ย
ค่ะ
ผมก็บอกว่ามันมีกฎหมายเฉพาะคือกฎหมายปปช.เนี่ย มาตรา 48 เนี่ยเขาเขียนชัดอยู่แล้วว่า เมื่อมีความปรากฏเนี่ย นะครับยังไงเขาก็ต้องสอบ
อืม
ดังนั้นไม่ว่าจะพี่เสรีพิสุทธิ์ร้องแล้วไปถอนหรือว่า รองโจ๊กไปร้องไปถอนแล้วไปร้องใหม่ยังไงก็ต้องสอบอยู่ดี
อืม
อ๋อ
นะครับคือยังไงก็ต้องสอบ นายกเศรษฐาในฐานะที่เป็นประธานกตร.
อืม
ว่า
แล้ว
เข้าข่ายตอนนี้ไอ้เข้าข่ายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอาญา117มันต้องไปดูเรื่องของ รัฐธรรมนูญหรือมาตรา 28 ของปปช.ก่อน คือกฎหมายปปช.เนี่ยมันเขียนคลุม 157 ด้วยนั่นแหละแต่ว่า
อืม
หลายมาตรา 147 ด้วยอะไรด้วยก็ถึงใช้คำว่าทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย
ค่ะ
นะครับมันถึงเอาประมวลกฎหมายอาญามาจับเอาเรื่องจริยธรรมมาจับ
อืม
แต่นี้ผมก็เลยร้องซ้ำไปจริงๆปปช.ก็สอบอยู่แล้ว
ครับ
เพียงเพื่ออธิบายให้เข้าใจเท่านั้น
แล้วกรณีที่มีกระแสข่าวว่าไม่เป็นไรท่านถอนมาก่อนเถอะปปช.เดี๋ยวเคลียร์ได้วิ่งได้อะไรทำนองประมาณนี้ค่ะ
โอ้เนี่ยพูดอย่างเงี้ยไม่ชิบหายเลยเรืองไกรครับเพราะว่าปปช.ต้องออกมาแล้วอยู่ไม่ได้นะเขาบอกเขาเคลียร์ปปช.ได้เนี่ยโอ้โหนี่โอ้โหถ้าใครมีเรื่องปปช.ก็ต้องวิ่งไปหาท่านนั้นที่บอกว่าเคลียร์ได้ดีครับ
ก็ไอ้ตรงนี้ผมถึงยก183ขึ้นมาด้วยในคำร้องอ่ะ
183นะครับ
183กฎหมายปปชเนี่ยเขาพูดถึงเฉพาะตัวกรรมการปปชเจ้าหน้าที่ปปชนะ
ครับ ครับ ครับครับ
ว่าถ้าไปกระทำการโดยไม่ชอบเนี่ย คือไปยอมวิ่งเต้นอะไรต่างที่เขากล่าวอ้างมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีโทษ2 เท่านะ
สองเท่าโทษสองเท่า
หลายคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้เราก็ยกทั้ง3มาตราเนี่ยไปในคำร้อง ว่า
อืม
ท่านเศรษฐาเนี่ยจะ ถูกใครขอร้องมาก็แล้วแต่จะเป็นท่านทักษิณท่านยิ่งลักษณ์หรือว่า ท่านเสรีพิสุทธิ์ไปบอกว่าถอนให้แล้วอะไรเนี่ยนะครับ มันยังไงก็ต้องสอบ นะครับส่วนสอบแล้วมีความปรากฏยังไงก็ต้องส่งมีความเห็นส่งถ้าเห็นว่า ทำผิดใช่ไหมฮะมาตรา28วงเล็บ1เนี่ยนะครับก็ต้องส่งอัยการหรือปปช.มาฟ้องเอง
อืม
อืม
อันนั้นจะไปหยุดสอบโดยเรื่องผู้ร้องมาถอนเรื่องไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้แน่
อืม ครับ
อืม
ครับ
เรื่องนี้อย่างไรเสียเนี่ยสมมุติมีกรณีดังที่ข่าวเขาว่าจริงเนี่ย ก็คงจะ แค่นิ่งๆเงียบๆแต่ไม่ถึงขั้นที่จะแบบ ยกอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะคุณเรืองไกรคะ
ก็คงไม่ง่ายหรอกเพราะปปช.มีกรรมการทั้งคณะทั้งหลายคน
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
ฉันจะไปวิ่ง ขายสำนวนเป่าคดีวิ่งคดีหรือว่าทำให้มันอะไรนะ
ให้มันนิ่งเอาเข้าไว้
หลุดไป
อืม
มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นมันอยู่ที่พยานหลักฐานน่ะ
อืม อ่า
ทีนี้
อืม
ตัวสำเนาคำร้องของพี่เสรีพิสุทธิ์เนี่ยตัวคำร้องก็หนานะฮะ
อ่า
ถ้าจำไม่ผิดก็ 40-50 หน้าแล้วก็เอกสารแนบอีกก็น่าจะสัก100
ครับ
กว่าแผ่นอ่ะ
ครับ
ส่วนของคุณสุรเชษฐ์เนี่ยผมไม่ทราบแต่ว่าก็คงไม่ต่างกัน
ครับ
อืม
นะฮะมันก็เป็นข้อเท็จจริงที่นายกเศรษฐาก็คงไม่เข้าใจตั้งแต่แรกอ่ะ
ครับ
อืม
ในการเสนอชื่อผบ.ต่อศักดิ์ไปมันก็เป็นเรื่องเป็นราวอยู่
ครับ ครับ ผมเท่าที่ผมฟัง เสรีชอบกันนะเสรีกับผมนี่ชอบกันมากเลยสนิทกันมากรุ่นติดกันด้วย
ครับ
ผมว่า ท่านนายกผิดนะ ผมเข้าใจอย่างนี้ในความคิดของอาจารย์เรืองไกรว่าผมเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกฮะ
ยังไงนะฮะท่านนายกยังไงนะ
ผมว่าท่านนายกผิดที่ตั้งต่อศักดิ์ฟังจากที่เสรีพูดนะครับ
ก็มีพอมี มีมูลมีน้ำหนักอย่างนั้นก็ให้เหตุผลนะฮะแล้วหลายคนก็พูดในทำนองเดียวกันคือกฎหมายตัวนี้มันก็ไม่น่าจะอ่านเข้าใจยาก
อืมอืมเห็นป่ะ อืม อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เหตุผลที่ ผู้ร้องคือรองสุรเชษฐ์เนี่ยเขาก็ระบุไว้ชัด
อืม
โอ้
รัฐบาลเพื่อช่วยงานมันไม่ใช่เหตุผลตามกฎหมาย
ครับ
ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องพิจารณาตามกฎหมายตอนนี้ก็ต้องมาใช้อันเนี้ยคือถ้ามันไม่เป็นปัญหาเนี่ย
อืม
ก็คงไม่มีการร้องขอมาถึงตัวพี่เสรีพิสุทธิ์ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็ถือว่าเป็นคนที่เขียนหนังสือละเอียดอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็เบอร์ใหญ่เนี่ยขอซึ่งท่านก็เอ่ยปากเองอะว่า
อืม อืม
ไปพบท่านทักษิณที่ชั้น14ท่านยิ่งลักษณ์โทรศัพท์มาใช่ไหมอันนี้
ครับ
ถ้าใช่ไม่ใช่เนี่ยก็เขา มีการกล่าวอ้างพาดพิงนะท่านทักษิณท่านยิ่งลักษณ์ก็เงียบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ท่านเศรษฐาก็มาพูดว่าผมไม่ได้ไปขอนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ เออ เออ
แต่เมื่อท่านเสรีพิสุทธิ์กล่าวอ้างมาถึงขนาดนี้ใช่ไหม หลายคนก็ไปพูดถึงว่าเอ๊ะแล้วเข้าไปได้ยังไงอะไรยังไงอันนั้นคงเป็นเรื่องการตรวจเยี่ยมการเข้าไปหาคนไม่สบายเคยคบหากันนี่แต่สาระสำคัญก็คือว่า เรื่องของท่านนายกเศรษฐาเรื่องนี้มันทำให้คนระดับอดีตนายกรัฐมนตรีสองท่านถึงมาเอ่ยปากร้องขอชิวหรือ